เธอไม่ได้ต้องการให้คุณตอบถูก เธออยากรู้ว่าคุณยังเป็นคุณอยู่ไหม ตอนที่ถูกทดสอบ เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ผู้หญิงที่ดูเข้ากันดี เริ่มพูดจาแปลกๆใส่ เริ่มตั้งคำถามประชด หรือทำท่าทีเย็นชาแบบไม่มีเหตุผล เธออาจจะพูดว่ามีผู้หญิงเยอะสิท่า แบบนี้คงเจ้าชู้แน่เลย หรือบางทีอาจจะส่งข้อความว่า เมื่อวานหายไปไหน ไม่ว่างหรือว่ามีคนอื่น ผู้ชายจำนวนมากสับสนกับพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะมันดูไม่มีเหตุผล แต่ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมนี้มีชื่อเรียกที่ชัดเจนว่า Shit Test หรือแบบทดสอบเชิงจิตวิทยาของผู้หญิง แล้วทำไมผู้หญิงถึงต้องทดสอบผู้ชาย เพื่อเข้าใจสิ่งนี้เราต้องย้อนกลับไปถึงรากทางชีววิทยาและจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ในโลกธรรมชาติ ผู้หญิงคือผู้เลือก เธอไม่ได้ต้องการคู่ที่แค่พูดเพราะ แต่ต้องเชื่อถือได้ในระดับสัญชาตญาณ เพราะในยุคโบราณการเลือกคู่ผิดหมายถึงความเสี่ยงของชีวิต การมีลูกกับคนที่อ่อนแอไม่มั่นคงหรือเอาแต่พูด อาจทำให้ลูกของเธอไม่มีโอกาสรอด ดังนั้นสมองของผู้หญิงจึงถูกโปรแกรมให้ทดสอบ ความแข็งแรงทางจิตใจของผู้ชาย ตั้งแต่ระดับการสื่อสารเล็กๆ ไปจนถึงพฤติกรรมในสถานการณ์จริง Shit Test คืออะไร คำว่า Shit Test ถูกใช้ครั้งแรกในวงการจิตวิทยาความสัมพันธ์ชายหญิง โดยนักพฤติกรรมศาสตร์ที่ศึกษาพฤติกรรมการเลือกคู่ในมนุษย์ นิยามง่ายๆของมันคือ การทดสอบเชิงอารมณ์ที่ผู้หญิงใช้ เพื่อวัดความมั่นคงและคุณค่าภายในของผู้ชาย มันไม่ใช่การเล่นเกม ไม่ใช่การร้ายใส่ แต่เป็นระบบป้องกันภัยที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเธอ แก่นแท้ของการทดสอบ เธอต้องการรู้ว่าคุณมั่นคงแค่ไหน ถ้าคุณตอบโต้ด้วยอารมณ์ เธอจะรู้ว่าคุณยังไม่พร้อมนำ แต่ถ้าคุณนิ่ง ยิ้ม และตอบด้วยความมั่นใจ เธอจะรู้ว่าคุณควบคุมอารมณ์ได้ เธอต้องการรู้ว่าคุณยังมีคุณค่าในตัวเองหรือเปล่า ผู้ชายที่พยายามเอาใจตลอด จะถูกมองว่าไม่มีค่า แต่ผู้ชายที่รู้คุณค่าตัวเอง ไม่รีบอธิบายทุกอย่าง จะดูมีพลัง เธอต้องการรู้ว่าคุณจริงหรือแกล้งทำ เพราะผู้หญิงอ่านภาษากายได้ดีกว่าผู้ชายมาก การทดสอบคือวิธีหนึ่งที่ทำให้เธอเห็นว่า คุณพูดกับเธอด้วยความมั่นใจจริง ๆ หรือเปล่า ตัวอย่างของ Shit Test ในชีวิตจริง ลองฟังตัวอย่างเหล่านี้ แล้วดูว่าคุณเคยเจอไหม คำพูดแบบขัดใจแต่มีนัย ทำไมไม่ตอบไลน์เลย มีคนอื่นหรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้คือใคร ทำไมกดไลค์บ่อยจัง แกคงเจ้าชู้ใช่ไหม ดูก็รู้ การกระทำแบบเย็นชา อยู่ดีๆ ก็ตอบสั้น เปลี่ยนจากยิ้มเป็นเฉย ไม่พูด ไม่สบตา ทั้งที่เมื่อวานยังหัวเราะด้วยกัน สถานการณ์ที่เหมือนวัดใจ เธอพูดให้คุณหึง เช่น เมื่อวานเพื่อนผู้ชายมาส่ง หรือแกล้งพูดถึงผู้ชายอีกคนว่าดูดีจัง เพื่อดูปฏิกิริยาของคุณ แก่นจิตวิทยาเบื้องหลัง Shit Test มีสองแรงจูงใจลึกๆ ที่ซ่อนอยู่หลังการทดสอบของผู้หญิง หนึ่ง. Biological drive แรงขับตามธรรมชาติ ผู้หญิงต้องการรู้ว่า ผู้ชายคนนี้จะเป็นผู้นำได้ไหม ในภาษาของวิวัฒนาการ มันคือการคัดเลือกทางพันธุกรรม ผู้ชายที่ไม่สั่นคลอน เมื่อถูกทดสอบ คือผู้ชายที่สมองของเธอรับรู้ว่า ปลอดภัยที่จะอยู่ด้วย สอง. Emotional drive แรงขับทางอารมณ์ ในอีกด้านหนึ่ง ผู้หญิงทดสอบเพราะอยากรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่เพราะอยากทำร้ายจิตใจคุณ การเห็นคุณนิ่ง ยิ้ม หรือรับมืออย่างมีอารมณ์ขัน จะกระตุ้นออกซิโทซินและโดพามีนในสมองเธอ นั่นคือสารเคมีที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกไว้ใจ และถูกดึงดูด ทำไมผู้ชายถึงมักพลาดตอนถูกทดสอบ ส่วนใหญ่ผู้ชายมักตกม้าตายตรงนี้ เพราะไม่เข้าใจเจตนาของการทดสอบ เมื่อถูกถามเชิงประชดเช่น คงจีบผู้หญิงหลายคนเหมือนกันสินะ ผู้ชายส่วนใหญ่จะรีบปฏิเสธทันที ไม่เลย ผมคุยกับคุณคนเดียวจริง ๆ นะ หรือบางคนโกรธ พูดแบบนี้หมายความว่าไง ไม่ไว้ใจกันเหรอ แต่แท้จริงแล้ว เธอไม่ได้อยากได้คำอธิบาย เธออยากรู้สึก ว่าคุณมั่นคงพอจะไม่หลุดอารมณ์ สาม วิธีที่ผู้ชายตอบสนองผิดพลาดบ่อยที่สุด หนึ่ง. พยายามอธิบายทุกอย่าง เธอถามนิดเดียว แต่คุณเล่าเหมือนให้การในศาล สิ่งนี้ทำให้คุณดู defensive และหมดเสน่ห์ สอง. โต้กลับด้วยอารมณ์ การตอบโต้ด้วยโทนเสียงแข็งหรือประชดกลับ เธอจะรู้ทันทีว่าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ สาม. ทำตัวเอาใจเกินเหตุ พอเธอไม่พอใจ คุณรีบง้อทุกครั้งทำให้เธอรู้ว่าอำนาจทางอารมณ์อยู่ในมือเธอ วิธีรับมืออย่างมีชั้นเชิง การรับมือกับ Shit Test ไม่ใช่การชนะเกม แต่คือการรักษาอำนาจพลังในตัวคุณ หนึ่ง. นิ่งก่อนตอบ เมื่อเจอคำพูดที่ทำให้สะเทือนใจ อย่ารีบตอบ หายใจเข้า ลึกๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงปกติ เพราะความนิ่งคือสัญญาณของผู้นำ ผู้หญิงรับรู้ได้ทันทีจากโทนเสียงและสีหน้า สอง. ใช้อารมณ์ขันแบบมั่นใจ เช่น เมื่อเธอถามว่า คุณเจ้าชู้ใช่ไหม คุณควรตอบด้วยรอยยิ้มและความมั่นใจว่า ก็แค่ตอนหลับฝันเท่านั้นแหละ อารมณ์ขันที่ไม่ป้องกันตัว จะสื่อว่าคุณมั่นใจและไม่สะเทือนง่าย สาม. ไม่รีบอธิบายทุกอย่าง ถ้าเธอถามประชดหรือพูดหยอดแรงๆ ให้ตอบสั้นแต่มีจังหวะ เช่น ถ้าอยากรู้จริงๆ ก็ต้องลองคุยใกล้กว่านี้สิ มันคือการคงพลังชายไว้ โดยไม่ต้องอธิบายหรือเถียง สี่. สะท้อนกลับอย่างนุ่มนวล บางครั้งแค่ถามกลับด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ ก็พอ ทำไมถามแบบนั้นล่ะ มันจะทำให้เธอต้องทบทวนว่า เธอถามเพราะอะไร การแยกแยะระหว่าง Shit Test กับ Red Flag ไม่ใช่ทุกการทดสอบคือเรื่องดี ถ้าเธอพูดประชดเพราะอยากรู้ว่าคุณมั่นคง นั่นคือ Shit Test แต่ถ้าเธอพูดเพื่อตัดคุณ ลดคุณค่า หรือบังคับ นั่นคือ Red Flag วิธีดูง่ายๆ คือ ดูความถี่และเจตนา ถ้าเธอทำเพราะต้องการเชื่อใจ นั่นคือการทดสอบเพื่อเชื่อมโยง แต่ถ้าเธอทำซ้ำๆเพื่อควบคุม นั่นคือสัญญาณเตือน เคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบ จากงานวิจัยของ University of California พบว่า เวลาผู้หญิงรู้สึกไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ สมองส่วนอะมิกดาลาจะกระตุ้นการป้องกันตัว เธอจะเริ่มตั้งคำถามหรือสร้างสถานการณ์ เพื่อให้สมองเธอได้คำตอบว่า ปลอดภัยไหม เมื่อเธอได้รับการตอบสนองที่มั่นคง สมองจะหลั่งออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน แต่ถ้าเธอได้รับความตื่นเต้นแบบพอดี สมองจะหลั่งโดพามีน สารแห่งความสุขและความดึงดูด ดังนั้น การผ่าน Shit Test ได้ดี คือการกระตุ้นสมดุลทางเคมี ที่ทำให้เธอทั้งไว้ใจและรู้สึกอยากเข้าใกล้ คุณต้องรู้ด้วยว่า ผู้หญิงไม่รู้ตัวว่าเธอกำลังทดสอบ นี่คือสิ่งสำคัญที่ผู้ชายหลายคนไม่เข้าใจ ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจจะทดสอบ แต่มันเป็นนกลไกอัตโนมัติจากสมองส่วนลึก คล้ายกับเวลาที่เธอพูดว่า ฉันไม่รู้สิ แต่อะไรบางอย่างมันรู้สึกแปลก เธออาจไม่รู้เหตุผล แต่สัญชาตญาณของการคัดกรองมันทำงานอยู่ เพราะฉะนั้น อย่าโกรธหรือประชดกลับ แค่เข้าใจว่า เธอกำลังเช็คพลังของคุณ ความแตกต่างระหว่างผู้หญิงที่ mature กับ immature ผู้หญิงที่ยังไม่มั่นคงในตัวเอง มักจะทดสอบบ่อย เพื่อหาความมั่นใจจากภายนอก แต่ผู้หญิงที่เติบโตทางอารมณ์ จะทดสอบน้อยลง เพราะเธอรู้ว่า คุณค่าของผู้ชาย วัดได้จากการกระทำระยะยาว ดังนั้น อย่าตัดสินผู้หญิงจากครั้งเดียว แต่ให้ดูว่าเธอเรียนรู้จากการทดสอบนั้นไหม จิตวิทยาการกลับอำนาจหรือ reframe เมื่อคุณเข้าใจ Shit Test แล้ว คุณจะเริ่มเห็นว่ามันคือ โอกาสไม่ใช่ภัย ทุกครั้งที่ผู้หญิงทดสอบคุณ มันคือเวทีให้คุณแสดงภาวะผู้นำทางอารมณ์ เธอพูดหยอดแรง ยิ้มแล้วตอบกลับเบาๆ อย่างมีจังหวะ เธอทำเย็นชา คุณยังเป็นตัวเองเหมือนเดิม ไม่รีบง้อ ไม่ประชด เธอเงียบไปเฉยๆ คุณยังใช้ชีวิตต่อไปปกติ ไม่ตกใจ ไม่ไล่ตาม ทุกครั้งที่คุณรักษาเฟรมได้ เธอจะรู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วปลอดภัย ผู้ชายระดับสูง High Value Men ผ่านการทดสอบยังไง เขาไม่กลัวจะถูกเข้าใจผิดชั่วคราว เพราะเขารู้ว่าการกระทำระยะยาวจะพูดแทนคำพูด เขาไม่อธิบายเกินจำเป็น เพราะเขาเลือกให้พลังความสงบ สื่อความมั่นใจมากกว่า เขารู้ว่าไม่ต้องชนะทุกครั้ง บางครั้ง ยิ้มแล้วปล่อยผ่าน คือคำตอบที่มีพลังที่สุด พลังของการนิ่งที่มีชีวิตคำว่านิ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉยชา แต่มันคือนิ่งที่มีพลัง นิ่งเพราะเข้าใจ ไม่ใช่นิ่งเพราะหนี เวลาคุณตอบ Shit Test ได้ดี ผู้หญิงจะรู้สึกถึงความปลอดภัย บวก แรงดึงดูดในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า calm dominance พลังของผู้นำที่สงบแต่มั่นคง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจ คุณจะเห็นรหัสลับของผู้หญิง ทุกคำพูดของเธอมีสองชั้น ชั้นบนคือ สิ่งที่พูดออกมา แต่ชั้นลึกคือ สิ่งที่อยากรู้สึก เธอพูดว่า คงมีคนอื่นสิ แต่จริงๆ หมายถึง ฉันอยากมั่นใจว่าฉันสำคัญกับเธอไหม เธอพูดว่า อย่าเจ้าชู้ แต่จริงๆ หมายถึง อย่าทำให้ฉันต้องระแวง เธอพูดว่า ช่างเถอะ แต่จริงๆ หมายถึง ฉันยังรู้สึกอยู่ เพียงแต่พูดไม่ออก การเข้าใจภาษาชั้นในนี้คือทักษะของผู้ชายที่เข้าใจอารมณ์ผู้หญิงในระดับจิตใจ สรุป สูตรผ่านด่าน Shit Test นิ่ง ยิ้ม ใช้อารมณ์ขันเบาๆ อย่าอธิบายเกินจำเป็น อย่าประชดกลับหรือโต้ด้วยอารมณ์ เข้าใจว่าเธอไม่ได้ตั้งใจร้าย รักษาเฟรมความเป็นผู้นำทางอารมณ์เสมอ เพราะสุดท้ายแล้วการทดสอบทั้งหมดไม่ได้มีไว้ให้คุณแพ้ แต่มีไว้ให้คุณพิสูจน์ว่า คุณคือคนที่เธอไว้ใจได้ และคุณจะยังเป็นตัวเองได้ไหม ในตอนที่อารมณ์ถูกท้าทาย